นั่นแหลมหรือฮ่อนครับ
เหลี่ยมเลย
ใส่คอร์ดของอัน
นี่ของรถนี่แหละ
มันเป็นคอร์ดของรถเล่นบ่ครับ
แม่น
คันอายเลิกเหล้า เมื่อใดจังมาเด้อทีคันอายเลิกอีกที เมื่อใดจังมาเว้านำนี่อายกินเหล้า เว้านำเป็นอกอวนคือมากไม่เน่า ยามอายกินเหล้า มือใดก็แซวเอิ้นมาห้องอย่างเส เข้าป่า แต่หัวใส่มาขอบว่าความเมา น้องรับบ่ได้ อยากอายไทยบ้านเขา บ้านเจ้าสิเลิกสุราเลิกกินเหล้า เมายา ชีวิตชีวา สิได้สุขสันต์
อ๋อคอร์ดนี้มันเป็นดิจิตอลเลยบ่ครับ
นี่เหลี่ยม
เป็นคอร์ดดิจิตอลของรถยนต์เลยบ่
นี่
บ่เคยเห็น <laughs> อ๋อ
เปิดได้เท่าช่องนะมันก็มีอันกับเปียดมีอีคิวมีอย่างเงี้ยแหละ กับเปียดมี น่ารักเขา
น้องรับบ่ได้ อยากอายแม่กับพ่อเพิ่นแต่งซ้อมอยู่น้อ ลูกเคยลาเป็นผู้ จังใด บ่สายดอกอายคันเจ้าสิเลิกสุรา คันบ่นานรอได้อยู่ดอก คันอายเลิกเหล้า เลิกกวนหน้า
จัดให้เลยนะคะ
กันเอาที่มาเอาแผ่นเข้าบ้านล่ะ
ครับ
ละเห็นว่าน้องผัว
เป็นพลาสติก
เป็นแผ่นพลาสติก
อย่าเป่าได้ อันนี
มันอยู่น้ำมันไทยวัสดุโคบอนเฮามันน่าจะมีอยู่
้
อืม
พาดบุกว่าจะ
เห็นว่ามีดำ
แผ่น
คาร์ดบอร์ด
ปีปี
พาดบุก
ครับ
อันนี้เป็นพลาสติก
อย่าเป่าคิดดอกเฮือกาย
แต่ว่านี่เป็นพลาสติกเกียรติเห็นบ่น้ำเซเว่นที่เขาติดที่เขาบ้านนอกดาวไม่เขาใส่ไหม
ขอ น
ครับ
อันนี้เป็นแบบเบิ้งประตูห้องน้ำเขาน่ะประตู
ำในเด้อชา ย
อืม
ห้องน้ำพลาสติกอันเดียวกันแต่ว่านี่มีความหนา
อายยังมี
ครับ
10 มิลนี่ก็พอแห้งแล้ว
บ่แน่
8 มิล พอแห้งแล้วมันได้ลื่นเลยเรียบเขาโป้กับโป้งามใส่นี่คือยิงใส่กับเหล็กนี่คือบ่มีดังเลย
นอน เกิดมาจนทนเอาหน่อย น้ำตาย่อยอายบ่สนโอ้คนจนอย่างน้องอายบ่มองตามใจขอเท่าไรยิ่งเกลียดเรา สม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 นำหน้า ไรคุณค่าจริงนอเรา แรกรักเลยเอาใจพอกันไม่ยิ้ม หันไปเอาใจเขาแทน แฟนบ้องน้อยก็ยังไปขึ้นไปยิ้มก็ใส่แฟนบ้องน้อยก็ยังเอาขึ้นไปยิ้มก็ใส่นิ้วใส่ใส่ยาวๆใส่โดยหมอเทใส่แบงค่ะบ่แม่ละหาก็ได้เลยคนที่เบิกเงินในบัญชีอ้ายก็มีความหมายอยู่นั่นน้องว่าทาง น้อง ขอบคุณค่ะ สมน้ำหน้าเด้ ฮักตะผัวเขา บ่สมน้ำหน้าไผดอกสมน้ำหน้าตัวเองนี่แหละ คนบาปที่ฮักอายค่ะ พิเศษสำหรับคนไหนที่ชอบผัวชาวบ้านกันแล้วกันนะคะ น้องนี่ มักหลาย ผัว ชาวบ้าน ขอบคุณทีมงานป้าป๋าหนุ่มโสดนะคะ โสดเสมอเมื่อยามออกบ้าน เจ้าเด้อป่าเด้อ ขออนุญาตถามข้าวผู้บ่าวฟังลำค่ะผู้บ่าวนะคะบ้านโคกลามนะคะห้วยแอ่งสารคามบ้างกันละกันเนาะ มารอบนี้โสดบ่น้องโสดบ่น้อง คนไหนโสดเรียนเชิญหน้าเวทีเลยนะจ๊ะ ขอให้ได้บุญเยอะๆกับพี่นาคของเราพร้อมทีมงานเจ้าภาพใหญ่จ้า มา ผู้บ่าวฟังลำขอทำสามคำสิได้บอกกินข้าวกับยังจะลูบลงรอคักรอในแอบก็ตอแลงบ้างผู้อื่นขี้มนเต้นข้างเวทีด้วยฤทธิ์น้ำเมาไอ้นังฟังลำพับเพียบเรียบร้อยต่างกันกับเฮาหรือหากแม่นแม่นกะเสียวมักเบาฟังลำเป็นหนึ่งในล้านนี่แหละใช่เลยบ่เคยพ่อบ่เคยเห็นใจเต้นหน้าล้านแขนขาอ่อนฟันยุดฟังนานบุกไปน้ำพาแรกสบเสตาแรกคุณบันดาลมักเบาฟังลำอยากชวนไปน้ำแพ้
เสียบหูบ่
บ่เลยครับ
ยิ้มบอกไอ้อยากเป่าลำ
เสียงใสดีอยู่
ขออะไรได้บ่ติดต่อเบิดทาง
พร้อมหาหนึ่งก่อน
ตัวใดคอม 51
เห็นว่าผู้ชายกระเทยกระเทยไปเบิดแล้ว
นี่แหละเหลี่ยมนี่แหละ
เอาไอ้ 750 ได้ใส่ป่ะ
สาวว่าลำยังไงเด้ใจดีรูปหล่อพอง
750 คู่ถึง
ปูเทิง
พองสะอาด
ตัวล่างหาหนึ่ง
ลำสอดแจ้งดังขับรถต่อขอคนแนมทาง
พร้อม 50 50แล้วนะ 751
รักแลกพบจนโจบอยู่ยังเป็นหยังกะซามีอายุเคียงข้างยามลำเมื่อยสิได้ บ่นอ เอวมา มักแล้วพออีน้องเด้อปีมักแล้วตีอีเดได้บ่สิได้บ่ขอทำสักคำมักบ่บังลำไปลำได้บ่บ่ถูกอีต่อมีบ่มีบ่รอคนจังสีและปีเดียวแต่รอขออะไรให้น้องแต่งกันก็สิดับดึงแต่เมื่อเอาแบ่งใส่มาต่อ สาเอ็นสาอ่อนหน้ามือตามัวมักบ่ฟังลำอย่าสิขอ
ก็ไหนตังนำลาซาด้า 500กว่าบาท
เนี่ย
ไปนำไปนำไปนำอยู่บ้าน
ดังดีวะ
เทคโนโลยีชนีปานจะรวดรอเจ้าให้บ้า ยามเน้นใจเบื่อเรียนไอเขาป้าป่าหินนภา
ที่สี่ดอกเนี่ย เหลี่ยมนี้ท่านนั่นแหละ
น้องลำอยู่ถึงหาอยากเสียอายไป
เปิดแห้งๆกลางได้ฟันไว้เหลี่ยมได้เลี้ยงหลายคน
หัวใจ แรกเจอ
ดังดีนะดัง
นะ
ใสดีดี
เจอคนใจให้ไฟมาแย่งขอลองจะขอเจอคนใจให้ไฟมาแย่งขอลองจะขอ
แต่นี่แหละ ขนาดแห้งๆก็ดังคักอยู่
บอกฟังลำเพื่อไอ้เรื่องยอดแต่ว่าไปเทแน่นอนบักแล้วพออีน้องนะคำบักบอกบังลำไปลำได้บอกบ่โทษติดต่อมีบอกมีบอกขอคนจังสีและดีเร็วเดี๋ยวรอขออะไรให้ลองแต่งกันกับสิดับถึงเกิดมาแบ่งใส่มาต่อ
เปิด เพราะว่าช่องเนี่ยเขาบ่ได้เปิดไว้หลาย นี่หน้าคอดหน้าคอดมันนี่ได้หน้าปรับจูนคอดมันนะ
สาเอ็นสาอ่อนหน้ามือตามัวมากต่อฟังลำอย่าสิขอไปนำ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 อยู่บ้าน
อันนี้เกียนเขา เกียนเขามันโหนี่บ่ได้เปิดซองดอก
เทคโนโลยีชนีปันจรวดล่อเจ ให้มา ยังเล่งไปเพื่อเรียงไอขอป้าป่าหิมพานต์ลองลำอยู่ทั้งหานอยากเสียอายไปหัวใจ
เฮ็ดได้คือของกลางแจ้งเลย
นะ
เบียดจักเฮิร์ตครับ
รู้ไอ้ก็รู้ว่าฉันพร้อมทุกอย่าง
ตั้งไว้เท่าใด
น้ำตา
จำบ่ได้
จะรินพรางกันทุกเมื่อกันดอนเกลือพร้อม
120
น้องบ่ยอ
120 อ๋อ
มพล
เสียงกำลังดีเลยเนี่ยนุ่ม
ี
คันเรามักกว้างมักใหญ่กว่านี้ก็ตั้งขึ้นอีกแล้ว120ก็เป็น
ก่อนที่ว่า ยังมีชิงจังตะต้อง
135อันนั้นนี่มันก็
ยังมีชิงจังตะต้องไม่ได้มันที่พอเย็นเหล่านะ
แน่นครับหมด นี่ 130
มาสะเสาเฮือแล้วสะเปิ่นแค่แต่คนที่เพื่อนของหวังยัง
ๆ
ก็บอกให้พี่ซ้ำมาไกล
130จะแน่นดี
พี่ซ้ำมาไกลจากตาเธอยังมีน้องอยู่ฉันทั้งแรงแรงใจขออยู่ขอที่ได้รับรู้ว่ากินดีพอดี
135 นี่ 140
พอพี่เพียงไว้กันนุ่นเรื่องมันสุดเสียสินี่เมื่อเรื่องนะ
140
ปัญหามากมายจนมาชักกันฉันมันเราสู้
130กำลังดี
แต่ใจเรามัวเราช่วย
แต่ผู้มัก
30
ให้คนใจเขาไม่เกี่ยวมือสามทุกอย่างมีเพียงเรา
ครับ เออเนี่ย กำลัง เป็นลูกออกดี
ใจสู้
ช่วงนี้
เหมือนนักน้อยกำลังพอแสนร้อนเต็มเจ้าเป็นคนใจคนจน
ครับ ช่วงนี้กำลังดังนะ
แดดก็ทน
จะอยู่กับเขาตั้งดอก
ฝนก็ทนหนาวก็ทน
ย่าน
หัวก็ทน
เรียเมาก็ตั้ง3,000ขึ้นน่ะ
หนาวก็ทน
อืม
บ่ทนแดดจนตา
แต่มีมิดโล
อย่ากลัวพี่อย่ากลัวเจอเธอถึงกลัว น้องแดงแรงใจ
อันนั้นเสาคอร์ดป่ะครับเนี่ย
แม่น
แหลมนี่ปล่อยลงเลยบ่กลางก็บ่มีเน็ตเวิร์กบ่ครับ
มาบ่ใช่เนี่ยเอามาแต่งกับอยู่นี่อย่างเดียวกับอันนี้อย่างเดียว นี่4,000กว่าเนี่ย ก็ต้องปล่อยออกเนี่ยเสียงคนร้องแต่ว่าก็บ่ถือว่าโอเวอร์แต่ว่า คันบอกหลายมันก็คือเสียงยุคไก่ฮักไหม ลักษณะมันคล้ายๆเขาเปิดอยู่นี่คล้ายๆยุคไก่บ่ได้ยินจังซี่ไหม
อืม ครับ
นี่ปล่อยออกน้ำจังหน่อย ใส่ไหมกับบ่มีขาดซะเนี่ยเพราะว่ากลางมันบ่โพดเด้เฮาอยู่กับเฮาตั้งเด้
อืม
คันซุ่มธรรมดาเนี่ยว่าปัดปัดแหละมันบ่มีสีเนาะ3,500มีเวลาเฮ็ดมัน ตั้งแต่ก็มาลอยอยู่หลังบ้านแม่งั้น ว่างๆมื้อนี้คนไปแข่งกีฬาเบิดมันเงียบไปเลย แต่งไว้3,500นะ3,500ออกกำนี่แต่เสียงกลาง ดอกถึงนี่บางดอกไต
โอ้แยกได้พร้อมบ่ครับ
อย่างนี้นี่ดอกไต
อันนี้51บ่
แม่น นาย่านขาดเขาก็ตั้งไปหลายๆตั้งไปฮอดได้ฮอด20,000เฮ็ดนะวะ
อ๋อ
เขาก็มาแต่งอีคอใส่บัดนะอีคิ้วใส่
ก็สั่นดอกหนึงไอ้ดอกหนึงก็เด่น ปนกลางอันหนึงก็แหลมใส
แข่งก็ได้แล้วแต่เขามัก แต่ อันนี้ตู้กลางนึงก็เป็นมิดโลตัวนึงเป็นอันมิดท้ายได้เนี่ยเลย ตั้งไว้ว่าได้ตั้งอันนี้ไว้เด้
อ๋อ
ตัวใต้เป็นมิดโลตัวเทิงเป็นมิดท้ายเด้ บ่ได้เป็นบ่แม่นเสียงเดียวกันไหม
ครับ
ตั้งเป็นมิดโล
อันนี้มิดโลป่ะอันนี้ตัวล่าง อ๋อ หนึ่งสองสามสี่สี่สี่ทางแล้ว หากับเบ็ด
แม่น
บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงก็รังมีลูกคอยนั่งพัดคุยเอาใจเด้อเป็นอาชีพต้องใช้ก้าวโชว์ตั้งแต่
ไทยบ่ ไทยเขาเก่าอยู่เนาะตะกี้ยังไปทางหมุนเนี่ย
ครับ
เป็นปีบ่ไหวปีออกแย้งแต่ว่ามันนั่นเสียงบ่ได้เขาตั้งบ่ได้บัดนี้เขาไปหมุนแต่หัวรถเนาะ
อ๋อ
อันนี้ก็ใครแน่เขา
แม่นแม่น
มันก็พัฒนาของมันไปเรื่อยๆเขาก็เบิ่งของจีนเนาะ ทุกมื้อยังบ่เพียงเนี่ยนี่เพียงว่าพันกว่าบาทเลย
อืม ตัวนี้คอร์ดจักบาทครับ
ตัวนี้4,000กว่า
4,000กว่า
ทุกมื้อมันมีรุ่นพันกว่าบาท2,000กว่าก็มีแต่ของจีน
อืม
เริ่มมาหลาย HP
DHP
ESP DSP มันนั่น
รถแห่หมอลำฟิวชั่นวันบายจอปอนโดยที่เจ็ดมหาสารคาม มาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ
ลังอันกันดัง นี่กี่ล้านกี่ได้อันนี้ลังเกียอยู่ในเขากับผู้รู้อันใดมันดังดีบ่ดีเขาบ่ได้คัดเนาะ
ครับ
นั่นมันนี่ YouTube ปีบ่ยอมเรียนพรีเมียมสมเสียเงินมันดังดีเด้
โอ้
เห็นว่ามันเจ้าบ้านน้องงามเขายอมเสียรายเดือนเขาใช้พรีเมียมเสียงที่ยังกับบ่สะดุดคือของเขาเด้เขาเสียเงินเราเขาเรียนเขารับงานเนาะเขาบ่ได้รับงานนะก็ นี่แหละอันใดมันก็ไปโหลดโปรแกรมมันไหมมัน
อืม พรีเมียมยังดีกว่าป่ะครับ
ดัง วันนี้ความชัดของภาพเขากับปรับได้มันบ่สะดุดไหม
โอ้
ก็สมว่าเสียเงินนั่นแหละเดือนละ100หรือเท่าไหร่ได้เขาว่า
ว่าดิสมัครไว้อยู่
มันน่ะ
บางเที่ยไปแห่เขาก็จมนะโฆษณาเขา
เพราะแต่ว่าตัวนี้ก็บ่มีโฆษณาเด้ในเบิ่งตัว ลูกชายมันโหลดให้ เห็นไหมตัวหน้านี่บ่มีโฆษณาเด้เนี่ยหน้านี่ นี่หน้าแดงๆนี่
เนี่ยนะ
นี่ นี่บ่โฆษณาเนี่ยบ่มีโฆษณาเนี่ยเนี่ย ใน YouTube ตัวนี้
เอ้า YouTube แดงคือบ่มีโฆษณา
บ่มีเด้ ผมมีของน้องบ่มีตัวเนี้ย ลูกชายเขาโหลดให้
อืม
ใช่ล่ะโหลดให้ บ่มีโฆษณาตัวนี้
อ๋อ บ่ได้เสียเงิน
บ่
เอาก็
มี
จะบ่ใครอยู่ติ
เอากับใครเนี่ย นอกจากเน็ตเฮาแฮงบ่แฮงสะดุดนู้กับเน็ตบัดแต่ว่าบ่มีโฆษณาตัวนี้
ครับ
เรียนไปบ่มี ว่านั่นนี่
เอาก็ว่าแต่บ่มีโฆษณาก็โอเคแล้ว
อันซุ้มดำๆน่ะเขาลบทิ่มเบิดแล้ว
ครับ โอ้ดำๆมัน
นี่ละนะตัวแดงๆนี่เราใส่อยู่เนี่ยตัวเนี้ยบ่โฆษณาตัวนี้
อันดำๆมันน่ะบางเที่ยเน็ตมันน้อยมันก็บ่เล่นแหม
ตัวนี้บ่มีโฆษณามาก็ยังเรียนอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวก็ปิดนั่นนี่เรียนได้พร้อมนะปิดจังเลย
แต่เป็น YouTube แดงนี่นะ
ไม่พูดอย่างลูกชายโหลดให้เฮาเฮ็ดบ่เป็นดอกลูกชายละ
สบายดีเนาะทุกคนเนาะวันนี้จะพาทุกคนไป
คุณน่ะทั้งอันทั้งอิหยัง
เบิ่งวิธีการลงแซมเนาะ
YouTube ตัวนี้แหละโหลดเอาเฮาก็บ่รู้อยู่ในนั่นล่ะมัน
ครับ อืม
แต่ว่ามีโฆษณาตัวนี้แต่บ่ได้เสียเงินนำ
ก็ดีเด้ ผมเขาหั่นจมเวลาไปแห่
โฆษณาคือ
<laughs> โฆษณาเขา <laughs> กำลังม่วนๆแต่ว่าโอ้ย เขาว่าเฮ็ดงานเครื่องเสียงอย่างหน่อยต้องพรีเมียมแล้ว
พรีเมียมเสียเงินเขาเฮ็ดไปเบิ่งอยู่ภาพอีหยังแบบเขาโหลดความคมชัดแล้วระบบเสียงมันดีก็หนีอีกเด้
อ๋อ
พรีเมียมที่เสียเงินอันนี้มันฟรีเนี่ยแต่ว่าบ่มีโฆษณาเนี่ย
ครับ มันก็ดีอยู่เด้ผมว่าเสียงดีอยู่
โอ้บึงพลานสองเรานะเจอทุกปี น้องเป็นคนเกษตรวิสัย มันไม่ไกล เมืองร้อยเอ็ดนะพี ส่วนตัวพี่ชายก็อยู่ทวัด
เอาไป
ครับ
ไปไป
มาสัมผัส
พากันกินข้าวกินน้ำไปเลยพากันออกบ้านตะเช้า
กินมาแล้วครับ
อันนี้แหละคนมัก กินบ่ได้ก็เลยเอาไปมาก็ไว้มันไม่ไว้เนี่ย กินกินเกินไปดิ ไปเฮ็ดร้านน้ำปั่นลูกไม้ก็เลยเอาโชคมาใส่แล้วก็เงือกขึ้นเลยนะปิดแล้วก็เงือกย้ำแล้วก็
โอ้ ครับ
เงือกขึ้นแล้วมันก็ปิดไว้เพราะกันฝนไง
คำหนาคือวานล่ะเฮ็ดหลังคาไว้จักหน่อย
บ่ ได้ครับมันมีอันนี้อยู่อันตัวละ80กว่าบาทอัน ที่เป็นโชคแหมโชคขึ้นประตูรถตู้ไม่เห็นว่าการละ80กว่าบาท
ครับ อ๋อ
คือปล่อยแล้วมันก็ดีดขึ้นเองงับๆแล้วก็วับเอาไปเฮ็ดประตู
อ๋อดีขึ้น
ร้านน้ำปั่นให้ลูกอยู่บ้านหนองงามข้างๆนั่นน่ะ
ครับ
เอาก็ดีแต่ว่าก็เลย
เออ
ถ้ามันบ่ดังก็ที่หาแผ่นมาใส่ให้กันนะไปหาม้างประตูห้องน้ำเก่ามาใส่กัน
โอเคครับเดี๋ยวเดินทางต่อกันครับ
ไปไปไปกันดอก
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
พอเดิน